พี่น้องเนี่ย ผมก็เห็นใจอยู่นะครับคนที่รับออกไป เออมาบริการผู้ที่เจ้าหน้าที่มาควบคุมดูแลงานนะครับ สำหรับที่เราขอบคุณที่น้องไส้เป็น ณัฐพลนะครับกับสะอาดบ้านเฮาเอิญนะครับ เออนะครับทัพพลแก้วสีโทกับข้าวเอิญเฮาเอิญว่า นมสะอาด อันนี้ทุกยากครับหลายด้านประสานเบิดทุกอย่าง นะครับมีอย่างไหนที่ บุคลากรเฮาขาดตัวบกพร่องบกพร่องนะครับณัฐพลผู้หลักพร้อมเบิด ว่ายาก จัดทีมงานจัดยังไงพร้อม เบิดทุกอย่างว่าจะได้รับคำสั่ง จากคณะกรรมการแม่จากรถพอได้มอบหมายให้ทำในเบิดทุกอย่างขอบคุณของณัฐพลอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันวันนี้กำลังต่อไฟอยู่ไฟทั้ง ตั้งใจพระโชคเมื่อคืนในมืด ผมประชาสัมพันธ์วันมืดผมก็ประสานไปยังที่สทสุรามนตรีอยู่เพิ่นว่าสิมาเบิ่งไห้ในมื้อนี้นะครับ พร้อมกับที่บอกตั้งบาทร้อยแปดตั้งบาทพระพุทธรูปร้อยแปดนะครับ โอ้กำลังเห็นอยู่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า โอ้นะครับท่านพ่อเรียกว่าช่างโอ เออมาติดตั้งไฟอยู่ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ในความเป็นของพ่อตันลมเสรีจีรลุ่ง มาเบิกไฟมาแจกว่าให้ดูไฟมาติดไฟ ใส่กันจะได้ เอา หุ้งตา เรียงกระลามนะครับ นั่นครับทีมงานที่ตักบาทขอบคุณทั้งคุณแม่ เกี่ยมไพ่นอกนะครับ ผ่าปูบ่งามตั้งดีบ่เพียงพ่อเอามาแต่บาทเลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในใจเกินร้อยนะครับนี่คือใจเกินร้อยของ ทีมงาน ที่มาด้วยความภาคภูมิใจด้วยความเต็มใจ ใจบริสุทธิ์เหนื่อยบ่ย่านนะครับเพราะว่าใจเกินร้อย ทำให้วัดของเฮา นะครับให้รุ่ร่วง ไปด้วยดีให้ประสบความสำเร็จ สบกันสบกับที่เฮาตั้งใจกันมาตั้งหลายปี ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มต้น มาถึงขอดปีนี้ครับอีกว่าจักกี่มือก็จะครบสิบปีพอดี ที่เฮาร่วมมือกันพร้อมด้วย หลวงพ่อนะครับจะรอบนำผ้าพ่อแม่พี่น้อง ในเขตอำเภอลำที่แม่นใช่อำเภอใกล้ชิดกัน เออล่อล้อมนำใจกันมาสร้างพระพุทธเจ้าใหญ่ในครั้งนี้นะครับ เออในเมื่อสร้างเสร็จ กับหลวงพ่อกับน้ำผ้าว่าต้องมาเปิด พระเนตรหลวงพ่อพุทธเจ้าใหญ่สะก่อน จะเป็นประสบความสำเร็จ ของที่สร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากท่าน นายกชัยกิจยินดีสุข นะครับเป็นห่วงประท่านนะครับเป็นก็เป็นห่วงท่านในน้ำผ้า มาสั่งพระพุทธเจ้าใจในครั้งนี้เป็นโลกเป็นล่าง น้ำของพี่น้องในตลาดเทศบาลของเงา แต่มาเป็นโลกเป็นล่างเห็นที่มองเป็นสดสวยอลังการ งามนะครับพี่น้องผ่านไป ให้เปรียบเทียบเบิ่งว่าไปเห็นพระพุทธเจ้าใหญ่นี่อยู่ไสน้อ ที่งามคือพระพุทธเจ้าใหญ่ของอำเภอลำที่เป็นชัยวัด สุมังคลารามบ่นะครับ เออผมเบิ่งแล้วอิ่ม นะครับอิ่มอกอิ่มใจอิ่มด้วยความสวยงามคือเบิ่ง พระเนตรของเพิ่นคือมันโปรยเยี่ยมให้ให้ความเมตตา แก่ลูกหลานพุทธิมาทำบุญนะครับ เพราะฉะนั้นพุทธิมาทำบุญในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับธรรมาบ่ว่าที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย สุผู้สุคนถ้าเข้ามาในงานมีนิมิตหมายที่ดีแล้ว ก็ขอเชิญมาร่วมทบกันบุญน้ำกันผู้ละนิดผู้ละน้อยตามศรัทธา พ่อแม่พี่น้องนะครับเฮาบ่ได้เรียกร้องว่าต้องเอาผู้ ละพันสองพันผู้ละห้าร้อยผู้ละหมื่น พี่น้องมีเท่าไหร่ก็มาทำบุญได้นะครับด้วยใจศรัทธาใจ ของเฮานะครับทำเรา ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจของศรัทธาของพี่น้องนะครับ นะครับช่วงช่วงเย็นกำหนดการอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับประชาชนขอบคุณที่เปลี่ยนเว้นกันกับอุ้มสอสม นะครับ ในเขตเทศบาล ตำบลขลุย กับในอำเภอทั้งคุณหมอ นะครับเพิ่นกระจัด มาเป็นเวรแต่ละมือ แต่ละหมู่บ้านมาสับเปลี่ยน กันไปแต่ละมือนะครับขอบคุณ นะครับคุณอสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าครับพี่น้องมือแรกนี่นะครับหลังจากพ่อแม่พี่น้องเที่ยวงานกันไป รุร่วงไปด้วยดีด้วยนะครับด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าใหญ่ชัยมงคล พี่น้องมาเที่ยวงาน หลังคนก็ขาดหวัง ย่านมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน บอกกล้ามา ประกาศว่าออกจากบ้านนะครับผมก็ไป เมื่อวานก็ไปสองตำบลมาเนี่ยไปไปถามเบื้องต้นว่า ผมก็ไปประชาสัมพันธ์ว่าบ่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีหมอลำของเกียรตินครพี่น้องเบิ่งเลยความเรียบร้อย นะครับเจ้าหน้าที่มารักษาพ่อแม่พี่น้องให้ความรักษานี่ อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านผู้กำกับนะครับสถานีอำเภอลำเทเมนชัยไปกับนำทีมงาน สารวัตรสวพ หลายถูกและท่านมาคุมงานโดยตัวของท่านเอง นะครับ ขอบพระคุณ ท่านผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความเมตตา เออมากควบคุมดูแลงานในครั้งนี้ ครับ ทางฝ่ายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอสิงห์วเสกสิงห์ตุลำ นี่ก็มอบหมายนะครับ ให้ปวสปลัดพร้อมด้วยทีมงานครับอสนะครับมาควบคุม ซอยกันเป็นหัวเป็นตาซอยกันเพื่อที่ จะหักบ่ให้มีเรียงทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดขึ้น ในงานในครั้งนี้นะครับ ขอขอบพระคุณไปยังที่ นายอำเภอศรีวสิทธิ์สิงห์ตุลำอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเมื่อแรกนี่กับนี่นะครับหมอลำ ดอกรักดวงมาลา ที่พี่น้อง ได้ฟังกันนะครับพักนอกตอนเมา ว่าท่านเป็นบอกคุณผู้ช่วยศิรินาเนาะ ดอกรักดวงมาลาฮักน้องตอนเมาเป็นว่า ในอย่างระบอกนี้นะครับ ท่านผู้ช่วยสุริยามักฮักน้องตอนเมาเนี่ยจำได้ดีดีเลย เนี่ยนะครับผมลงจำได้ดีมาก นะครับเมื่อแรง ถึงมาเป็นตัวจริงเสียงจริงของเพลง ของดอกรักดวงมาลานะครับ ขอบคุณไปยังที่ ลูกหลานที่สิก นะครับเสียสมบัติ ที่มาร่วม จากการบริหารบริสพมหรสพ พร้อมด้วยไฟแสงสี ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ ทิศมาเสียสมบัตินะครับจัดการให้ดีนะครับถ้าพอพี่เพนกับงานตรงนี้ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ามูลค่าไฟแสงสีกับรู้สึกว่าหลายตามน้ำกันเป็นนี่จิตใจบุญใจกุศล นำผ้า เออพร้อมด้วยท่านสทสุรมนตรีร่วมมือกันซอยกันพุละนิดพุละน้อย นะครับ หลวงพ่อก็ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้กำหนดการ โบแรงที่มีนักล่ำผมอยากให้ท่าน พ่อวิวัฒน์นะครับเอากำหนดการว่าช่วงไหนนั่งล่ำที่มหอดช่วงไหนเวลาเท่าไหร่ หรือในอำเภอที่มหอดเดินทางไปกำหนดการพิธีสงฆ์ มีอะไรแน่ที่หลวงพ่อพ่อไผ่ให้เข้าจิตจังไหนพี่น้อง ที่มารวมแบบใดอยากให้ประชาสัมพันธ์ เตเป็นเย็นนี่ทำความเข้าใจให้พี่น้อง กลับไปอาบน้ำอาบทาจะได้บอกต่อๆกันไป เริ่มห้องกันเริ่มต้องกันเวลาเท่าไหร่ขอเชิญพ่อพิวัตรชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับพี่น้องครับที่ผ่านไปนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านที่ปรึกษา ท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลหนองบัววงนะครับท่านสำรวยสังสำริดนะครับ ได้ชี้แจงในเรื่องราวต่างๆที่เป็นสาระในการทำงานนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับอยู่ร่วมกันมัดมือนะครับ ครับพี่น้องครับขออนุญาตนะครับตามที่ท่านที่ปรึกษาได้เกริ่นนำนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งกำหนดการและแนวปฏิบัตินะครับในช่วง พิธีสำคัญในช่วงเย็นนะครับนะ ซึ่งในช่วงเย็นจะมีอยู่สาม พิธีใหญ่ๆนำกันนะครับพิธีแรกก็เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วง โอกาสงานนมัสการพระพุทธเจ้าใหญ่ครั้งที่หนึ่งนะครับ และก็ถือโอกาสนี้นะครับเป็นการร่วมรับฟังการเจริญพระพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เสร็จจากนั้นครับพิธีที่สองจะเป็นพิธีเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงพิธีที่สำคัญ ทางวัดสุมังคลาราม ได้เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อบ้านของเฮานะครับท่านนายอำเภอศิวเสกสินโทรัมนะครับนายอำเภอลำชะเนชัย มาเป็นประธานในพิธีเปิด แล้วมีการกล่าวรายงานโดยท่านผู้ใหญ่นพชัยบุญดี ผู้ใหญ่บ้านตลาดหนองบัววงหมู่เก่านะครับ และกับพิธีที่สามนะครับที่ต่อเนื่องกันก็เป็นการ แสดงการร่ำบูชา สักการะหลวงพ่อบุญมาและการนมัสการพระพุทธเจ้าใหญ่ชัยมงคล โดยนางรำประมาณสองร้อยชีวิตนะครับ พี่น้องครับในช่วงกำหนดการดังกล่าวก็อยากเรียนพี่น้องว่า พิธีเจริญพุทธมนต์นี่จะเริ่มที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรง นะครับก็ถือโอกาสตรงนี้บอก พ่อแม่พี่น้องเข้านะครับเน้นชุดสีขาวนะครับเป็นเสื้อสีขาวกันแล้วกัน นะครับเราจะใช้วิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ในช่วงเจริญพระพุทธมนต์ครับพี่น้องก็กดบอกแจ้งไปตรงนี้เลยว่า คณะทำงานของเราประจำจุดต่างๆให้ประจำจุดไปเลยนะครับ เพราะว่าทั้งแม่บ้านนี่ก็นับนางรำนะครับมาประมาณสิบหกนาฬิกา มาถึงประมาณสี่โมงนะครับ คือนางรำทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเขามาก็เชิญชวนนางรำให้ได้ทำบุญ นะครับ นางรำมาแต่ละคนก็เป็นมาผู้เดียวได้แต่ละคนน่ะมี ผู้เป็นผัวมีผู้เป็นแฟนมีลูกมีเต้ามีญาติพี่น้องมานำนะครับมาเบิ่ง เพราะนั้น ในช่วงนั้นเขาก็จะทำบุญไปเรื่อยๆนะครับปิดทอง ส่วนกิจกรรมนี้ก็จะเริ่ม พิจารณาตลอดนะครับเพื่อให้ได้ให้ความสนุกในเรื่องการทำบุญ อาถือโอกาสตรงนี้นะครับขอบคุณต้อนรับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำทะเมนชัยนะครับผอ.ภัทรพงศ์ วันนากูลนะครับร่วมกับคณะครูอาจารย์โรงเรียน บ้านลำทะเมนชัยนะครับ จะถวาย แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นได้ท่านผอครับอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ก็การ
อันนี้เขาเขาเขาติดอะไรน่ะเขาเขียนป้ายว่าอะไรนะเขาเขาถ่ายทอดอะไรเขา ลองถามเขาดูหน่อยดิ อันนี้ของอะไรนะครับ
YouTube ครับ YouTube
อะไรนะ
YouTube
ช่อง YouTube ช่อง YouTube ช่วยเอาโฆษณาลูกชิ้นสามบาทให้ผมด้วย นี่ลูกชิ้นสามบาทอร่อยที่สุดในงานวัด
ไอ้ดูแล้วลงแล้วดึงเข้าเฟซเข้าไลน์ได้ครับ
ครับเอาเอาเอาลูกชิ้นให้เขาไปหนึ่งถุง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
เอาให้เขาไปกินหนึ่งถุงไว้เขาชิมว่าอร่อยไหมเขาจะได้รู้ด้วยเรายาย
โอ้ อ่า นี่เวลา
เอาลูกปิ้ง
เวลาเข้าไปดูนะเข้าไปดูเสร็จเราก็ดึงลงเฟซลงไลน์ได้เป็นเพื่อนกัน
โฆษณาให้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
เอาครับ
อันนี้ไปชิมนะฮะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
รีวิวครับลูกชิ้นสามบาทบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อ่า
ลูกชิ้นสามบาทบุรีรัมย์
เอาขอบ อ่าขอบคุณหลายๆ
ยายโฆษณาเลยที่เขาถ่ายทำอ่ะ
ของเฮียอ้วนนะครับของเฮียอ้วน
เอ๊ะ
อ่าเอาเลยว่าเลย
นี่ฮะเขาทำใหม่ๆสดๆได้ได้ได้ถ่ายทำให้ด้วย
เอา
ฝากด้วยนะครับลูกชิ้นสามบาทบุรีรัมย์ครับของเฮียอ้วนครับผม
อ่า อ่า ไอ้
รับประกันความอร่อยสดครับ
บ้าน อยู่ อยู่มาจากในจังหวัด
อ๋อของบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์เลย
ครับผมสูตรทำเองครับลูกชิ้นทำเอง
อ๋อ
น้ำจิ้มรสเด็ด
ครับ
ฝากด้วยครับ
ไอ้นี่เวลา
ลูกชิ้นหมูล้วนๆครับ
เวลา เวลาเข้าไปดูนะ แล้วดึงลงเฟซได้ลงลงไลน์เราได้
ครับ
ไอ้ดึงจาก ยูทูบ ไป
ได้ครับ
ลองเป็นนะ
อ่าเดี๋ยวผมติดตามดู
โอเคติดตามให้ด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
กดให้ด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวกด
กดติดตามด้วย
ได้ครับ
เอาไอ้ลูกชิ้นอะไรปลาเนี่ย
ลูกชิ้นหมูครับ
หมูค่ะชิ้นหมูหมูล้วนๆเลยหมูอย่างเดียว
หมู อ๋อ มันมี มันมีช่องหนึ่งไอ้คนในปราสาท ช่องคนกรุงเทพอ่ะ
อ่า
เขาไปถ่ายที่ทางรถไฟ
อ๋ออันนั้นลูกชิ้นเนี่ยอันนั้นน่ะอยู่อันนั้นสูตรของเขาต่างหากของผมก็สูตรต่างหาก
ไอ้ พอดีเพื่อนเขาเป็นหมอลำ ไอ้ร้านอยู่ไอ้ ทางรถไฟเขาเขาไปดู
อ่า
อันนี้แบรนด์เราเองฮะอันนี้แบรนด์เราเองอร่อยกว่า
ครับ
อันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองครับ
อร่อยกว่านะครับ
อ๋อ
ถ่ายน้ำจิ้มเลยเขาทำน้ำจิ้มมาเขาถ่ายหน่อยเรียก
ไม่บอกเบอร์โทรไอ้ลูกค้าบ้างอ่ะ
เนี่ยเบอร์โทรผมไม่ใช่ลูกจ้างนู่นน่ะ
อ๋อ
นู่นน่ะเจ้าของแต่ไม่ใช่คนบ้านนะเจ้าของ
เอา อ๋อเจ้าของเอาไอ้แนะนำบอกเบอร์โทรได้ครับ
อะไรนะ
แนะนำบอกเบอร์โทรได้ลูกค้า
อ่าโทรสั่งได้ครับศูนย์เก้าสอง
อ่ะ
เก้าแปดสี่ ห้าสองหกศูนย์
ครับผม
อ่าลูกชิ้นบุรีรัมย์สามบาทนะครับ
ครับครับ
ของเราหมูแท้ๆไม้ละสามบาทถูกที่สุดในงาน
ครับ อันนี้จะคนเจ้านะ
อันนี้หมาล่าครับ
อ๋อ โอเค
ครับหมาล่าเดี๋ยวตอนเย็นๆมากัน
อย่าลืม อย่าลืมเข้าไปดูในช่องนี่
ครับ
แล้วก็ดึงลงเฟซลงไลน์เราได้เรามีเพื่อนในเฟซในไลน์ดึงลงได้ อันนี้น้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มรสเด็ด
โอ้ยโอ้ย
หมูสามบาท
ผมเคยถ่ายคนส่งน้ำแข็งไอ้คูเมืองอ่ะ ไอ้รถไอ้ส่งน้ำแข็งไปส่ง เคยถ่ายไปให้เทคหนึ่ง
หมาล่าก็มีมีมีหมาล่าเขาก็มีรสเด็ดของเขานะมีเนื้อเนื้อเข้ด้วยนะถามเขานะ
อ๋อ เนื้อแค่เลย
เออถามว่าสนใจนะมีเนื้อเข้ด้วยนะ
อ๋อ อันนี้ทำอะไร
ผลิตผลิตเนื้อเสียบ
อ๋อ ใส่ได้บ้างไงน้ำจิ้มนี่โต๊ะนะครับ
เอาละ
โอ้โห
ขายไม่ค่อยดีครับแค่วันละกระทะน้ำจิ้ม
วันละคณะเอง โทษนะ วันนี้ได้กินไอ้ลูกชิ้นฟรีแล้วครับ
อ่าอร่อยเฮียรับประกัน
ขอบคุณอย่างสูงเลย
นี่เฮียยังถ้ามาตอนเย็นจะมีจะมีแบบทอดอีกครับนี่กำลังกำลังทอด
ครับครับ อ่า
เดี๋ยวมาดูตอนเย็นดิ
อ่า
คนเยอะครับเนี่ย ประมาณสี่ห้าโมงเย็นมาดูเลยลูกค้าเต็ม
มาพี่ชาครับ ของทอดพี่ยังไม่ได้ขึ้นสักอย่างเลย
ธรรมดาขายขายถุงเท่าไหร่นะ
ชุดละสามสิบครับ
อ๋อ
ชุดละสิบไม้
เอ้ย
ไม่อร่อยตบปากแม่ค้ากันเลยจ้า
วันนี้ วันนี้เป็นมุมปากมากเลยครับได้ของฟรีด้วยนะ
พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดถึงใจ เชิญครับ เดินผ่านไปผ่านมา ได้ยินเสียงนี้แล้ว แวะมาซื้อหากันได้นะครับ ขายไม่แพงครับ ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ปราศจากสารบอแรกซ์ไม้ละสามบาท ไม้ละสามบาท สามบาทเท่านั้น รับประกันความอร่อย ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์สะอาด สดใหม่ รับประกันความอร่อย แน่นอนครับ เพียงสามบาท อย่าเพิ่งเชื่อว่าอร่อย จนกว่าคุณจะได้ลอง เชิญเลยครับ ได้ยินเสียงนี้แล้ว เดินมาหาเรา ไม้ละสามบาท ไม้ละสามบาท สามบาท ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
โอเคยี่สิบนาที